เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมประชาสัมพันธ์ เขาเปิดรับสมัครสอบเข้ารับราชการ สิบสอง อัตรา โดยรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งที่รับสมัครสอบ หนึ่ง ตำแหน่งนายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงาน อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท จำนวน สิบเอ็ด อัตรา คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ในสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม หรือสาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และจะต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไประดับ ปวส ของสำนักงานกพ สอง ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา คุณสมบัติ วุฒิ ปวส สาขาบัญชี การตลาด สาขาวิชาการเลขานุการ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการเงินการธนาคาร สาขาวิชาการจัดการทั่วไป และต้องสอบผ่านภาคกในระดับ ปวส ขึ้นไปนะครับ การรับสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม หกสาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในหัวข้อประกาศกรมประชาสัมพันธ์ รับสมัครงาน ข่าวรับสมัครสอบแข่งขันนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ